สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเดิมนะครับกับทีมงานดาบวินัยรถขุดนะครับ วันนี้เราพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาชมหน้างานอยู่ที่อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นงาน ลอกคลองลำมาศหลงนะครับ งานค่อนข้างที่โหดเลยนะครับ วันนี้เราใช้รถทั้งหมด 3 คันนะครับ ตัวแรกเลยที่อยู่ใน ข้างล่างตอนนี้นะครับ เป็นซูเปอร์โมนะครับทีมงานทีมขุดที่ 1 ของทีมงานดาบวินัยรถขุดนะครับ ขับโดยช่างได้นะครับ อีกคันนึงนะครับที่เห็นอยู่ เป็นโกเบนะครับมาร์คเทนนะครับ ทีมงาน ขุดที่ 3นะครับขับโดยช่าง2นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ อยู่ในก้นบ่อเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นทีมขุดที่2นะครับ ขับโดยช่างคิดนะครับ ทั้ง 3 คนนะครับ ช่วยงานวันนี้นะครับ ในการทำงานลอกคลองนะครับ ลำมาดหลงของอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ ตอนนี้ด้านล่างนะครับก็เป็นการใช้ ต้นตาลนะครับในการเหยียบนะครับ ใช้ต้นตาล 3 ต้นนะครับ มาดูลีลาการเหยียบต้นตาลของทางทีมงานดาวินรถขุดนะครับ โกยขี้ตมก่อนนะครับโกยขี้เลนก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาต้นตาลที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มาวางเพื่อให้ ตัวเองได้เหยียบต่อนะครับ ใช้ต้นตาล3ต้นในการเหยียบเป็นเทคนิคการทำงานของ ช่างรถขุดทุกทีมนะครับ ถ้าเจอดินเลน นะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่ จะทำงานได้ให้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็ให้ปลอดภัยสำหรับตัวรถนะครับ ตัวเครื่องจักรนะครับ มาดูกันเพลินๆไปนะครับ ขออนุญาตพาชมความสนุกของซูเปอร์โมเลยนะครับ ได้มาแล้วกำลังเกาเข้ามากำลังดึงเข้ามานะครับ ทรงก่อนจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วก็กดลงนะครับ ทีมงานได้ปลาเป็นหนึ่งตัวนะครับปลาช่อน เป็นทีมสูบน้ำ ทีมสูบน้ำของทางทีมงานในรถขุดนะครับ โคลนก็เยอะพอสมควรนะครับ ทั้งโคลนทั้งน้ำนะครับ งานค่อนข้างจะหินเลยนะครับไม่ใช่งานหมู งานก็มียากมีง่ายปะปนกันไปนะครับ เรื่องของการทำงานเป็นที่เข้าใจของทางทีมงานอยู่แล้วนะครับ จิ้มดูก่อน เป็นไงบ้างข้างล่างยังแน่นนะครับ แต่มิดบุ้งกีเลยนะครับ ด้วยโคลนนะครับเดินไปแล้วนะครับ เดินไปเหยียบแล้วยังไม่ถึงนะครับ นิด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 นะครับ ลดลงหน่อย ลดลงหน่อยลดลงหน่อย จิ้มดู โอ้โห ขึ้นไปแล้วนะครับเหยียบไปแล้ว ประมาณนี้นะครับการทำงานของทีมงานรถขุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ